ขึ้นปีใหม่ปีนี้เริ่มต้นดีมีชัยไปเกินครึ่ง ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี 2,565 กอง กองละ 99 บาท สร้างบุญเสริมบารมี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ณ วัดบึงสมบูรณ์ ตำบลบึงอ้อ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ในวันเสาร์ที่ 1 มกราคม 2565 เพื่อหารายได้สมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุวัดบึงสมบูรณ์ จึงขอเชิญชวนมวลหมู่กัลยาณมิตรที่มีจิตศรัทธาในการสั่งสมบุญได้ร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้โดยทั่วถึงกัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พร้อมทั้งพลาอานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านได้สร้างร่วมกันในครั้งนี้ จงส่งผลดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง 4 ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ ติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่ พระอธิการผึ่งผาย โสภณธโม เจ้าอาวาสวัดบึงสมบูรณ์ โทร 0807398769 อย่าลืม วันเสาร์ที่ 1 มกราคม 2565 มาร่วมบันทึกความทรงจำในรอบปี สร้างบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ณ วัดบึงสมบูรณ์ ตำบลบึงอ้อ อำเภอขามทะเลสอ โคราชบ้านเอง